คือพูดตรงๆก็คือผมก็ไม่สามารถที่จะรับหลักการในเรื่องนี้ได้อันนี้คือความชัดเจนครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆเรื่องที่เราพิจารณานี้พวกเราไม่ไม่สามารถจะปฏิบัติได้อย่างเช่นว่าเรื่องเสรีเรื่องกระท่อมเรื่องการพนันหรือว่าความเท่าเทียมทางเพศนี่เป็นข้อจำกัดนะครับที่พวกเราไม่สามารถจะรับหลักการเรื่องนี้ได้และวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามนะครับคนเกือบ สองพัน ล้านคนก็ไม่ยอมรับเรื่องนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เราประสบปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตที่ต่ำการศึกษาที่ต่ำที่สำคัญก็คือต้นตอของมันมาจากปัญหายาเสพติดวันนี้เราปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเสรีถามว่าเราเคยควบคุมได้ไหมเรื่องยาเสพติดในสามจังหวัดไม่เคยได้ครับวันนี้ปัญหาใหญ่ของสามจังหวัดที่พ่อแม่ตรอมใจมากที่สุดนะครับคือปัญหาลูกหลานที่อยู่ในคุกในตารางแล้ววันนี้เรามาส่งเสริมเรื่องนี้ผมเข้าใจนะครับว่ารัฐอยากได้เรื่องนี้เพื่อเป็นรายได้ที่อ่านดูส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของรายได้แต่เราไม่ได้มองเรื่องความเสื่อมโทรมของสังคมที่จะตามมาวันนี้ต้องถามครับประชาชนจะได้อะไรกับเรื่องนี้ประชาชนพร้อมหรือยังที่จะรับเรื่องนี้ผมขอเน้นมิติในสามจังหวัดนะครับแล้วประชาชนได้รับความรู้มากแค่ไหนกับเรื่องนี้ในเรื่องกัญชาและถามว่าวันนี้ประชาชนจะได้อะไรจะเสียมากกว่าหรือได้และข้อสำคัญที่สุดนะครับหนึ่งก็คือมันขัดหลักศาสนาของคนมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และอีกเกือบ สองพัน ล้านคนทั่วโลกวันนี้ถ้าผมผ่านเรื่องนี้ผมจะถูกมองว่าเป็นคนปฏิเสธศาสนาเราเคยมีการพูดเรื่องนี้ตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งผมจำได้นะครับมีพรรคพรรคหนึ่งเคยอาศัยเรื่องนี้ไปหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านก็ได้เห็นผลกระทบมาแล้วนะครับผมไม่อยากใช้คำนี้เลยว่าแลนด์สไลด์เป็นยังไงตอนนั้นท่านก็ควรเอาเรื่องนี้มาเป็นประสบการณ์ในการพิจารณาการจะใช้พรบฉบับนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับวันนี้กระท่อมเราเอาไม่อยู่กัญชานี่เราจะเอาอยู่ไหมแต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับยาเสพติดสามจังหวัดนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ผมไม่อยากให้รัฐมองแต่เรื่องรายได้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องหาง่ายวันนี้ยาเสพติดในสามจังหวัดยาบ้าแค่ยี่สิบบาทหาได้เมื่อก่อนห้าร้อยบาทยังหาไม่ได้วันนี้ถามว่าใครอ่อนแอไม่ใช่ประชาชนนะครับรัฐคือคนที่อ่อนแอที่สุดวันนี้คิดแต่เรื่องรายได้คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ผมไม่แน่ใจของตัวเองพวกพ้องหรือของประชาชนอันนี้ผมว่าประชาชนเขาคิดได้ในเรื่องนี้ที่ผมรู้แน่ๆนะครับวันนี้กัญชาทำให้สมองเสื่อม และก็ยิ้มง่ายๆแบบโง่ๆประเทศไทยก็เป็นดินแดนของรอยยิ้มหรือว่า Land of Smile ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นนโยบายของรัฐนะครับที่จะทำให้คนไทยยิ้มง่ายถ้าผมไม่รับหลักการเรื่องนี้และไม่ได้รับเลือกมาเป็นสสในสมัยหน้าผมก็ยอมนะครับผมไม่ขอรับหลักการครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ
เชิญท่านกูเฮงครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายกูเฮงยาวาสันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสเขตสาม อำเภอระแงะจันแนะจ่อยร้องสุขิรินพรรคประชาชาติครับ ขอขอบคุณท่านประธานนะครับให้โอกาสได้มาให้ข้อฝากแนวคิดเพื่อประกอบการพิจารณา ผมในฐานะสสในสามจังหวัดชายแดนใต้อาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างจากท่านสมาชิกหลายๆท่าน คือพูดตรงๆก็คือผมก็ไม่สามารถที่จะรับหลักการในเรื่องนี้ได้ อันนี้คือความชัดเจนครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆ เรื่องที่เราพิจารณานี่พวกเราไม่ไม่สามารถจะปฏิบัติได้อย่างเช่นว่า เรื่องเสรีเรื่องกระท่อมเรื่องการพนันหรือว่าความเท่าเทียมทางเพศนี่เป็นข้อจำกัดนะครับที่พวกเราไม่สามารถจะรับหลักการเรื่องนี้ได้และวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราต้องมาคุยกันมาถกกันผมจะเสนอเป็นแนวคิดนะครับที่จะรับไปพิจารณา วันนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามนะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะสองล้านคนนะครับวันนี้คนเกือบ สองพัน ล้านคนก็ไม่ยอมรับเรื่องนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เราประสบปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตที่ต่ำ การศึกษาที่ต่ำของประเทศ ที่สำคัญก็คือต้นตอของมันมาจากปัญหายาเสพติด วันนี้เราปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเสรี ถามว่าเราเคยควบคุมได้ไหมเรื่องยาเสพติดในสามจังหวัดไม่เคยได้ครับ วันนี้ปัญหาใหญ่ของสามจังหวัด ที่พ่อแม่ตรอมใจมากที่สุดนะครับคือปัญหาลูกหลานที่อยู่ในคุกในตาราง บางคนต้องหนีไปทำงานมาเลเซียบางคนก็ต้องหนีมาทำงานที่กรุงเทพเพื่อจะหนีปัญหาเรื่องยาเสพติด แล้ววันนี้เรามาส่งเสริมเรื่องนี้ผมเข้าใจนะครับว่ารัฐอยากได้เรื่องนี้เพื่อเป็นรายได้ที่อ่านดูส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของรายได้ แต่เราไม่ได้มองเรื่องความเสื่อมโทรมของสังคมที่จะตามมา วันนี้ต้องถามครับประชาชนจะได้อะไรกับเรื่องนี้ ประชาชนพร้อมหรือยังที่จะรับเรื่องนี้ผมขอเน้นมิติในสามจังหวัดนะครับ แล้วประชาชนได้รับความรู้มากแค่ไหนกับเรื่องนี้ในเรื่องกัญชา และถามว่าวันนี้ประชาชนจะได้อะไร จะเสียมากกว่าหรือได้ และข้อสำคัญที่สุดนะครับที่ใหญ่ที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งก็คือมันขัดหลักศาสนา ของคนมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และอีกเกือบ สองพัน ล้านคนทั่วโลก วันนี้ ถ้าผมผ่านเรื่องนี้ ผมจะถูกมองว่าเป็นคนปฏิเสธศาสนา เป็นคนที่เขาไม่ยอมรับในสังคมมุสลิมอีกต่อไป อันนี้คือเรื่องชัดเจน เพราะว่า เราเคยมีการพูดเรื่องนี้ตั้งแต่หาเสียงเลือกตั้งผมจำได้นะครับมีพรรคพรรคหนึ่ง เคยอาศัยเรื่องนี้ไปหาเสียงเลือกตั้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านก็ได้เห็นผลกระทบมาแล้วนะครับผมไม่อยากใช้คำนี้เลยว่าแลนด์สไลด์เป็นยังไงตอนนั้น ท่านก็ควรเอาเรื่องนี้มาเป็นประสบการณ์ในการพิจารณาการจะใช้พรบฉบับนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ วันนี้กระท่อมเราเอาไม่อยู่ กัญชานี่เราจะเอาอยู่ไหม แต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับยาเสพติดสามจังหวัดนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยถ้าจำถ้าท่านจำได้นะครับท่านประธานนะครับ เมื่อหลายสมัยก่อนที่เราพวกเราได้เป็นสสไม่มานั่งในสภาแห่งนี้มีพรรคพรรคหนึ่งประกาศสงครามยาเสพติด เอาลูกคืนมาเอาลูกคืนมาสู่ครอบครัวอ้อมอกของครอบครัวถามว่าวันนั้นนโยบายนี้ถูกตอบโต้อย่างแรงไหมในสังคม ทุกคนด่าทุกคนว่าโหดเหี้ยมแต่ถามว่าหลังจากนั้นมีการประเมินไหมว่า นโยบายอะไรที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนยอมรับมากที่สุดในประเทศณเวลานั้นและวันนี้ก็แล้วแต่ ก็คือนโยบายปราบยาเสพติด วันนี้ผมไม่อยากให้รัฐมองแต่เรื่องรายได้ เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าวันนี้เหมือนที่ผมบอกครับพ่อแม่เขาตรอมใจมากที่สุดเพราะเรื่องนี้ ปู่ย่าตายายน้ำตาไหลทุกวันมองลูกตัวเองอยู่ในคุก บางคนก็ต้องหนีไม่อยากอยู่บ้าน เพราะว่ายาเสพติด มันเป็นเรื่องหาง่าย วันนี้ยาเสพติดในสามจังหวัดยาบ้าแค่ยี่สิบบาทหาได้เมื่อก่อนห้าร้อยบาทยังหาไม่ได้ วันนี้ถามว่าใครอ่อนแอไม่ใช่ประชาชนนะครับ รัฐคือคนที่อ่อนแอที่สุดวันนี้คิดแต่เรื่องรายได้ คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ผมไม่แน่ใจของตัวเองพวกพ้องหรือของประชาชนอันนี้ผมว่าประชาชนเขาคิดได้ในเรื่องนี้ วันนี้ของแพง ทุกอย่างแพงผมเคยพูดในสภาแห่งนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว น้ำมัน ขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อขวด น้องไม่มีข้าวจะกินไปเรียนหนังสือ แต่ถามว่าถ้าเราปล่อยเรื่องนี้เสรีปัญหาตามมาคือเรื่องอะไรครับ ก็คงไม่พ้นกับเรื่องความเสื่อมโทรมในสังคม และวันนี้นะครับ ทั่วโลก ใช้นโยบายหรือว่าส่งเสริมเรื่องการเรื่องกัญชากระชงนี้ไม่ถึงสี่สิบประเทศ แสดงว่ายังไม่มีการยอมรับ ไม่มีไม่มีใคร มารับ มารับรู้ว่าจะใช้นโยบายนี้ในประเทศของตัวเองต้องการอยากจะศึกษาให้ละเอียดถ่องแท้ซะก่อน การจะปล่อยเสรีเรื่องนี้ผมว่าเรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่เราต้องทำคือต้องสร้างจิตสำนึกให้ได้ อย่าเน้นแต่รายได้นะครับเพราะว่าการพนันเสรีกระท่อมเสรีอบายมุขทุกอย่างเราเสรีแล้ว แค่อยากให้มีรายได้แต่เราไม่นึกถึงความเสื่อมโทรมเหมือนที่ผมบอก ปล่อยความเสรีทุกอย่างที่ไม่ดี ในสามจังหวัดวันนี้ก็แปลกนะครับไอ้สิ่งที่ เสรีทุกอย่างเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลย แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ความเป็นมลายูดิหรือว่าเรารักษาวัฒนธรรมมลายูในพื้นที่กลับเป็นสิ่งที่รัฐหวาดระแวง อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจหลักคิดหรือว่าตรรกะ ของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ที่ผมรู้แน่ๆนะครับวันนี้กัญชาทำให้สมองเสื่อม และก็ยิ้มง่ายๆแบบโง่ๆและวันนี้ประเทศไทยก็เป็นดินแดนของรอยยิ้มหรือว่า Land of Smile ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นนโยบายของรัฐนะครับที่จะทำให้คนไทยยิ้มง่าย แต่ยิ้มนี่ไม่ได้มาจากข้างในนะครับ เป็นยิ้มเพราะเมากัญชา ถ้าผมไม่รับหลักการเรื่องนี้และไม่ได้รับเลือกมาเป็นสสในสมัยหน้าผมก็ยอมนะครับ ผมไม่ขอรับหลักการครับเรื่องนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป